สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลั่าเพลิน Official ครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องนะครับ วันนี้น่าจะเป็นอ่างานเลี้ยงภายในนะครับ โรงงาน ซี เค พี อีหยังนี่แหละครับโรงงานอันกระดาษนะครับมาฮอดจอดถึงหมดทุกคันแล้วครับ
แค่ลงกันไปทำไม
เดี๋ยว สวัสดีครับอาจารย์ต่ายครับ
สวัสดีครับ
โรงงานอิหยังก่อนนี่โรงงานกระดาษบ่
น่าจะเป็นโรงงานไม้อัดนะ
อืม
เออแต่ว่าเพราะว่าเพิ่นแก่มาให้
เฮ็ดใหม่หลายครับ อืม วันนี้ วันนี้มือกลองจะได้อ่าได้อ่ารางวัลนะ ไม้สองท่อน
โอ้โหเอาไปทำไม้ตีกลองเหรอ
อ้าว
พอแล้วเน็บแก้หูนะ
ครับมาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง เป็นโรงงาน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ โอ้ครับพี่น้องโรงงานเป็นงานเลี้ยงภายในนะครับ โอ้หม้องอาบน้ำแบบเป็นเดินเลยครับก๊อกน้ำอาบสะดวกสบาย มีฮอดคอกงัวคอกควายมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง โอ้ห้องน้ำห้องท่า ร้านคงร้านค้าก็มีนะครับ สุดยอดครับ เป็นงานเลี้ยงอ่า งานเลี้ยงภายในครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เข้ามายากเติบอยู่เด้อ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง โอ้ บรรยากาศดี ก๊อกน้ำอาบได้เลยใช่ไหมนี่
ได้
โอ้น้ำสระใช่ไหมนี่ น้ำสระใช่ไหมใสไหม
ใส่อยู่ให้บ่ให้น้ำสาดอก
น้ำประปามั้ง
แม่น่าสิไปป่าป่าต่อเนาะ
นี่ครับพี่น้องสวนดอกลาวิดอก ต้นหยังนี่ฮึ
คุยว่าต้นสโหน
โอ้
แต่ว่าพ่อยังมาว่าปอเทือง แต่ว่าส่วนมากสิเป็นปอเทืองนี่
บ่งาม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 เอาพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะสถานที่แสดงวันนี้นะครับ
ไปกางเต็นท์
ครับพี่น้องโอ้พาพี่น้องเลาะครับ
ไปซื้อคือกันล่ะ
ไปไส
แม่นุ้ยว่าไปซื้อโนอัน
เดี๋ยว เขาโหวตออกมาแล้วเมื่อคืนนี่
ว่า
มีแม่บุญกับแม่ลำไยม่วนกว่าหมู่เขาว่า
<laughs> สุดยอด <laughs> บ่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 แก่เลยเด้อลูกปล่อยเบิดแล้วปล่อยไปเบิดแล้วจ้ะ
เออ อืมม่วนหลาย โอ้
เอ้ย
แต่ว่าเรา
ม่วน
ม่วนอีหลี
สิเป็นคนเต้นเก่งบ่ปวดเลย
แต่ว่าอัน อ่า คิดถึงบ้านเกิดก็เลิศขนาดเมื่อคืนนี่
เอ้
เออขอบคุณ
ย
เออ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ม่วนหลายม่วนหลาย
ม่วนอีหลี
หาบ่พ้ออีกแล้วบัดนี้ นอกจากเลาบ่จ้างใหม่อีก
บอกเราอยู่
บ่
บอกเรา
ถ้าเฮาพ่อมานี่บ่เคยพ่อ
บอกจ้างอีกแล้วผู้ใหญ่สะดอก
บ่บ่บ่
พ่อเขาใจดีเลย
ครับ
ได้ฮอดมือ
โอ้
โอ้ให้
เดี๋ยวสิถามอยู่ อ่ะพี่น้องครับ ตอนนี้เวทีเสร็จแล้วครับ
นี่แผนกจอจะขึ้นจอต้อง
บ่ โอ้ อยู่กลางกองเฟืองแล้วมื้อนี้
บรรยากาศสุดยอดเลยมาเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวไปดูเวทีนะครับผม โอ้ยางผ่านเสียงเพลงผ่านมาแล้ว นี่ครับ โอ้ มองอัน มองแสดงมื้อแลงครับพี่น้อง ครับเวทีใกล้สิแล้วแล้วครับ ติดไฟแล้วนะครับ เวทีมาตั้งแต่เมื่อวานนี่นะครับ บรรยากาศงานวันนี้นะครับ ภายในงานวันนี้ งานเลี้ยงภายในนะครับ ติดถนนใหญ่อยู่ครับ โอ้ สุดยอดครับ ครับพี่น้องมีร้านคงร้านค้านะครับ ร้านค้าเยอะ กานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศสุดยอดนะครับ โอ้ พนักงานหลายครับ โอ้ ปลาแขกมาแต่เมื่อคืนนี่แม่นบ่ โอ้ โรงงานหยังหื้อนี่
โรงงานแปรไม้
โอ้ แปร โอ้
โรงงานโรงเรือ
โรงเลื่อยโรงงาน
เออกิจการสองร้อยกว่าล้าน
ฮะ
ที่ก็จะจะพันกว่าไร
โอ้ สุดยอดเลย
ขึ้นบ้านใหม่แล้วก็เลี้ยงลูกน้องเพิ่น
โอ้ ขึ้นบ้านใหม่นี่ โอ้
แม่นโต๊ะจีนฟังนั่นน่ะ
นี่บ่โอ้ นี่ครับขึ้น
มีฟาร์มงัวฟาร์มกล้วยกล้วยแฉะอย่างนี้เบิด
นี่ครับบ้านใหม่เพิ่น สุดยอดเลี้ยง
แม่นเบิดที่ก็เจ้าเป็นโรงเรือย
เลี้ยงลูกน้องพร้อมเนาะ ถือว่าเป็นงานเลี้ยงภายในเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
แต่ว่าคนนอกเขามาเบิ่งได้คือเก่าล่ะ
ก็เป็นบางส่วน
อืม
มีส่วนก็จะไม่ไปขาดนะกว้างที่ก็เจ้า
ผมมาจากช่องเจ็ดครับ เป็นยังไงครับเมื่อคืนเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับเมื่อคืน ได้ยินว่า ฮะ คือว่าอั่น วืนวันวืนวันเมื่อคืน <laughs> โอ้ อยู่นี่คือเย็นค่ะ
ขึ้นเผิงไร
อืม อยู่นี่เย็นมากเลย ไผกินไผก็เมา
ไปรอบๆทั้งหมดจาน
อยู่ใต้เวทีนะครับ โอ๊ย พ้อกันอีกแล้ว
เนี่ย
เออ พู้นครับ เฮ็ดงานไปอย่าเว้าดูหลายสาม
จิ้มให้หน่อยลูกพี่ จิ้มให้หน่อยจิ้ม
บรรยากาศภายในรอบงานนะครับพี่น้อง เวทีใกล้เสร็จแล้วนะครับ ได้ โอ้ สุดยอดใช่ไหม สุดยอดอีหลี โอ้
มีแต่ผู้เสียงดีๆแท้หมด
โอ้ยังวะ มันเป็นน้ำเครื่องเสียงคือว่าเป็นน้ำหยังบุ
เออก็โคตรแท้ ก็อาทิตย์เที่ยวขึ้นเที่ยวล่องอยู่รถกันเลย
เออ
ว่าน้ำใจล่องแล้วก็ขึ้นไปล่องแล้วก็ขึ้นไป
ไปลองเอาติปแล้ว
ฟังเสียงบ่ได้ไปเข้าไปน้ำมูดอกว่านอนฟังเสียงเบิ่ง
บ่ อืม
โอ้ มีแต่เสียงดีๆแท้เนาะว่า
โอ้ทางพุ่นก็ห้องน้ำบ่พุ่น
พูดในห้องน้ำคิดว่า
อืม
แม่นบ่กุ้ง กุ้งเขาไปอาบน้ำใส่เขาไปอาบน้ำใส่
เอาดอ
บอกกะติ
อืม
นอนรถติ เอาก็เอา
เอามื้อแลงพ้อกันครับ บ้านหยังก่อนนี่หือ
บ้านนั้น น้องหวาน
บ่บ้านน้องหวาน
น้องหวานน้องหวาน
น้องหวานเนาะน้องหวานเอ้า บ้านน้องหวานพี่น้องบ้านน้องหวาน อำเภอเพ็ญ
พี่น้อง น้องบ้านน้องหวานแต่บ่ได้เขามาเบิ่งดอกเบิ่งมาบ่ได้ดอก
มันงานเลี้ยงภายในเนาะ
มันเขาในโรงงานเขา
อืมเป็นโรงงาน
มันเป็นโรงงานตามให้ลูกน้องเขาเบิ่ง
โอ้ย ร้อน อีน้อยก็ได้ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมบรรยากาศ สดๆวันนี้นะครับผม ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ มื้อแลงบ้านน้องหวานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เบิ่งไลฟ์สดเอาเด้อพี่น้องมื้อแลง
อืม
มายกน้ำมาให้ดูยกน้ำมาดู
ยังอยู่เขา
หิวแห้ง
เคฟซี
โอ้ยบ่กินอัน ปิ้งปลาแล้วมื้อหนึ่ง
วันที่แรกวันที่ทอดปลานะปลา
ซื้ออยู่ตลาดได้แวะตลาด
ปลาชะโด ร้านเขายังมาขาย
โอ้ร้อนร้อนเขาไปอาบน้ำไสน้อ
นี่ได้กอกน้ำ
เอาดอเลยแม่นบ่ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ้านหนองหวานบ้านหนองหวานเนาะ
น้องหวานน้องหวาน
ฮะ
น้องหวานน้องหวาน
หนองหวานรึบ้านหวานนี่ล่ะ
หวาน
มีสระอานนี่ล่ะ <laughs> มีสระอานนี่ล่ะ เวทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วกูกับค่อยให้กูก็แล้วไปกินเขาแล้วก็ต้มไก่ไปกินเขาแล้วอย่างนอนนอนเลย รถมันหัวก็มาหอดมึงเดี๋ยวไม่เห็นจังไหน
เอา
กูกับหัวก็มาหอดแต่นี่มึงอย่าปากเป็นมึงเบิ่งน้ำปากน่ะนะ
<laughs> ดอกอิหยังแหน่เหลืองๆนี่
ซากุระ ซากุระหรือเหลืองใส่ลูก
เออคือว่าซากุระซั่น
ปอเทือง
เออ ยายหนุ่ยก็ได้
เขาฟ้าเขาอยากพูด แต่ว่าใส่เหลืองเหลืองสันเดียว นักสิ่งกันสูงนะ
ว่าดอกหยังเหลืองๆโอ้ดอกนี่คืองามแท้นี่ดอกหยังนี่
กันแท้เป็นรีสอร์ทเอาตัวนี้ไปปลูก
ซากุระเอา
ซากุระอิหยังมาคูดตัวนี้
คุณเธอนี่
นี่ดิ โอ้ซากุระบ่ อ๋อ
เขาอื่นดอกอหย่างก็ พญาเสือโคร่งจี
เออซากุระ โอ้ยเอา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 ในมันไปปลูกเฮ้ย เอาในมันไปปลูกเนาะสามเนาะ
เขาห่วง ฮะ
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแห่งสุขุสุขคนนะครับผมสวัสดีครับ